Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Stick War Legacy นะครับผม <laughs> ก็นึกว่าเกมจบแล้วอะสิ <laughs> ยังนะครับผมอันอ่าต้องพูดว่าไง story จบไปแล้วนะผมผมเล่นจบใน สาม หมวดเลยนะผมนั่นก็คือหมวดปกติยากแล้วก็ยากมากนะผมโอ้โหในที่สุดกว่าจะจบได้นะผม แต่ว่าก็ยังเหลือหมวดเกมอีก สาม หมวดที่ผมยังไม่ได้เคยทดลองเล่นเลยนะครับผมดังนั้นเราก็เลยต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการเล่น สาม หมวดนี้นะอ่ะผมจะเล่นเป็นภารกิจประจำสัปดาห์ก่อนนะ <laughs> ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมตั้งแต่อ่าเล่นเกมนี้มานะผมดังนั้นลุยกันซะหน่อยนะอ่ะประจำสัปดาห์นี้ก็แอบประจำเดือนดิมันต้องประจำเดือนดิ <laughs> โอเคผมเล่นอันนี้ก่อนละกัน สี่ศูนย์เจ็ด เฮ้ยมี normal มี hard มี insane ด้วยชิบหายแล้วอย่างงี้ดูเดือดอีกยาวไกล <laughs> อ่ะโอเคอ่ามันก็จะบอกว่าจะมีตัวอะไรมั่งนะผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะไม่แปลแล้วกันนะทุกคนอ่ะผมเอาแบบ normal ก่อนกันแล้วกันเฮ้ยมันให้เราอัพแบบตึงๆเลยว่ะ จัดจัดชัดเจนอ่าเราจะต้องมี นักดาบ ต้องมีว่ะนะนักดาบต้องมี <laughs> เชื่อดิอ่านักดาบไปก่อนนะผมอ่าต้องเต็มเลยนักดาบนะผมแล้วก็อ่าพ่อมด อุ้ยมันเยอะเลยอ่ะต้องอัพทีละสามเลยอ่ะ อ่าพ่อมดเอาสองก่อนละกันแล้วก็อ่า spear ตันไม่ได้ว่ะพ่อมดมันโจมตีมันต้องรุนแรงว่ะแล้วก็อ่าผมเอานักธนูนี่นะผม อ่ะแค่นี้ละน่าจะไหวตึงแล้วล่ะมาลุยกันดีฝ่านะครับผมกับ skin นี้ดูซิว่าจะสามารถชนะพวกนั้นได้เฮ้ยคนขุดแรกว่ะชิบหายแล้ว เรียกคืนได้ไหมเนี่ย <laughs> เออไม่ได้นะผมตายแล้วทำไงดี เรียกคืนก็ไม่ได้นะผมอ่าเดี๋ยวขอผมปรับปรุง skin หน่อยละกันดูซิว่ามีใครได้อะไรเท่ๆโหดๆมามั่งนะผมอันนี้ไม่เอาเอา skin เดิมนะผมอันนี้ก็เอาเหมือนเดิมเฮ้ย เรามีต้อง สามพันสี่ร้อย แล้วนะสงสัย จะต้องซื้อ skin ที่มันเท่กว่านี้ป่ะเราซื้อ skin โซดีไหมสำหรับอ่าเฮ้ยคนยักษ์เอา skin โซเลยดีไหมเวลาตีมันได้ซับเลือดไงเนอะทุกคนเนอะว่าไหมอ่า นี่ไงสูบพลังชีวิตนะผมทนทานต่อพิษนะผมทักษะในการสร้างแผ่นดินไหวนะผมเอ่อเราซื้อเลยไหมคนยักษ์นะ skin แวมไพร์นะผมซื้อเลยเราเนี่ยมันคนเลือดเดือดอะทุกคนเนี่ย <laughs> หมดจัดจัดให้มันได้อย่างงี้เด้โอเคอ่ะไปลุยกันดีฝ่านะผมเราก็ติดตั้ง skin นี้ไปเรียบร้อยแต่เราไม่ได้อัพเลยวะ <laughs> มาลุยกันดีฝ่านะผมพร้อมแล้ว อ่ะทำลายรูปปั้นศัตรูนะครับผมโอ้ชิบหายแล้ว skin เฟรมแน่นอนเลย <laughs> อ่ามีของให้ใช้เยอะแยะมากมายเลยนะผมโอเคได้ธนูมาหนึ่งอันนะผมหนึ่งชุดแต่ไม่ใช้หรอกเพราะว่าเก่งขนาดนี้จะใช้ทำไมอะ <laughs> พูดเลยว่าเก่งขนาดนี้จะใช้ทำไมเอ้ย นี่มัน skin นี่นี่นี่ว่าคนเถื่อนคนเถื่อนโอเค เผ่าเอามาหิตนะผมอ่าแสดงว่ามันสุ่มมาเด็คนขุดแร่เป็น skin ไฟนะผมดังนั้นสวยโลนจัดจัดอ่าเราคนขุดแร่ธรรมดาว่ะชิบหายจะจัดเลย <laughs> เรียกว่าลากลากไม้ธรรมดาเลยทีเดียวตายแล้วอย่างนี้จะไปขุดไหวไหมเนี่ยเออเราไม่ได้อัพมาเลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าหนึ่ง เฮ้ยเราต้อง อุ้ย นักดาบมันเป็น skin ไฟว่ะ แสดงว่ามันสุ่มนะผมมันสุ่มมันสุ่มทุกคนดังนั้นอ่ามันมีแค่สองคนเองมี spearton แค่นั้นยังไงยังสู้เราไม่ได้แน่ๆเดี๋ยวจะเอานักดาบไปบวกแล้วนะผม <laughs> ฉันจะฟอนล้างพวกแกให้หมดเชื่อเด้ต้องเอาชนะได้อย่างแน่นอนดูซิมันมีพ่อมดมาหรือเปล่ายังไม่มีนะผมเอ้ยมันดูดีนะมันมี spearton แปลว่าอึดนะผมแล้วก็อ่ามีนักดาบไฟด้วยนะอ่าอุ้ยขุดแร่ช้ามาก เราไม่ได้อัพคนขุดแร่มาเลยทุกคน แล้วดูมันขุดดิมันขุดเร็วกว่าเราเยอะเลยอะ ตายแล้วสภาพนี้ เรียกว่าวิปริตจิตป่วนจะจัด <laughs> แล้วเราจะเอาชนะได้ไหมเนี่ยได้ดีได้เดเราต้องได้อะมีคนขุดแร่อีกสักคนหนึ่งนะผมเดี๋ยวเฮ้ยมันมีสามตัวแล้วว่ะโหเยอะมากเลยอะอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องกองกำลังเราต้องมีว่ะบวก attack ไม่ได้เชื่อได้มันต้องบวกกันสักนิดนึงอ่าให้มันรู้ว่าจุดจบของใครมันจะต้องเกิดขึ้นตรงตรงนี้นะผมนี่นะเอาแท้สอยหลอยให้หมดเชื่อเด้อ่ากลับดีกลับ defense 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 เราไม่อยากตายนะผมเอ้ยโดนยิงไปสองนัดสบายโอ้โหไม่โดนเลยนะผมเรียกว่าอ่ามือมือไม่ถึงไงมือไม่ไม่ได้ไง <laughs> อ่าเราขุดช้านะผมดังนั้นง่ายนิดเดียวก็สร้างคนขุดแร่เยอะๆสิครับเรื่องมันมีเท่านี้แหละโอเค อ่าบวกครับบวกบวกเดียว attack เดียวอะ <laughs> ฉันไม่สนใดๆทั้งนั้น อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกแกจะรับ กับพวกฉันได้หรือไม่ตาย spearton เรียบร้อยแล้วนะผมไล่คนขุดแร่มันต้องได้สักตัวจิ้มก็ให้โอเคหนีนะผม defense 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 ยังไวเออเอ้ยไม่ตายนะผมตามอีกไหมเออไม่ตายนะผมโอเค สุดจัดสุดจัด <laughs> นักดาบของเรานี่แหละแข็งแกร่งมากๆโอเค วิมันก็มีนักดาบเหมือนกันว่ะสองคนว่ะเฮ้ยคนขุดแร่มันเพิ่มหรือเปล่ายังไม่เพิ่มนะผมยังไม่เพิ่มเดี๋ยวสุดจัดเลยเดี๋ยวคอยดู <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยเดี๋ยวฉันจะบวกด้วยทุกอย่างที่ฉันมี แกมีแค่นี้เอาชนะฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือยังวิเลือดมันเพิ่มด้วยอ่ะสำหรับรูปปั้นมันนะผมโอเค นี่อ่ะสับจัดๆแล้วก็หนีนะผม defense ไปก่อนโอเคเพราะเดี๋ยวโดนนักธนูยิงน่ะเห็นไหมโดนจนได้ไม่ตายนะผมอึดทนอมตะจัดๆ <laughs> นี่ประจำสัปดาห์ทำได้แค่นี้เองเหรออ่าเราเล่นในหมวด normal ไงหมวดธรรมดานะผม ดูฝั่งมันออกมายังถ้าออกมาเราจะ เรียกว่าไม่ให้ขุดแร่วันๆไม่ให้ทำอะไรเลยนะผมเรียกว่าปั่นป่วนข้าศึกสุดๆ <laughs> เรียกว่าไม่ให้มีโอกาสได้หายใจเลยนะผมโอเคมาแล้ว พวกแกเตรียมใจไว้แล้วสินะนี่นะต้องได้คนขุดแร่สักคนหนึ่งอะเอาเด้เอาเด้อย่างเงี้ยอาการเนี้ยมันต้องมีวะนี่แน่สับเขาให้สับเขาให้ตายไปหนึ่งนะผม defense defense <laughs> เสร็จไปหนึ่งแล้วคนขุดแร่เอาแซ่มาพี่สงสัยเรา ไม่ได้วะเราต้องคิดการใหญ่หน่อยวะเราต้องมีอ่าพวกอ่าพ่อมดนะพ่อมดพ่อมด <laughs> พ่อมดแล้วคนยักษ์นะผมโอเคผมคิดไว้ต้องมีว่ะต้องมีมันมันต้องใช้ว่ะ นะของมันจำเป็นต้องมีว่ะทุกคนอ่ามีนักดาบไม่ได้ต้องกดต้องกดซะหน่อยนักดงนักดาบอะไรไม่สนทั้งนั้นอ่ะโอเคมารุย <laughs> เตรียมปกป้องอาณาจักรของแกไว้ให้ดีนี่นะบวกเข้าให้อ่าทันไหมทันไหมไล่เข้าไปไล่เข้าไปทันไหมไม่ทันนะผมดังนั้นไม่เอานะผมออกออก <laughs> เรียกว่าออกนะครับผมเนี่ยสวยโลนสวยโลนได้ตัวโยได้ตัวโยอ่าเราได้ ใกล้ที่จะได้อ่าจอมเวทแล้วผมเดี๋ยวผมจะเอาจอมเวทก่อนแล้วพอเสร็จแล้วก็ต้องมีคนยักษ์นะผมเอาจอมเวทสักสองคนนะผมแล้วก็ คนยักษ์ต้องมา <laughs> เราจะถลุงมันให้หมดเอ้ยมีสามคนแล้วว่ะไม่ได้ว่ะเราแอคต้อง attack กันซะหน่อยเรียกว่าจุดจัดเลยทีเดียวโดนดิอาการเนี้ย เรียกว่าไม่อยากรังแกคนน้อยเลยเฮ้ยไล่มันไล่มันเอาให้มันจนมุม ฟันมันนั่นแหละฟัน ไม่ตายนะโอ้ยชิบหายแล้วกองกำลังเสริมมันมาแล้วตายแล้วไม่มีแค่นี้เองอะงี้ก็บวกเลยอย่างงี้ก็สุดเลยเด้โอ้โหมีแค่นี้เองกำลังเสริมโอ้โหลุงงี้บวกไปต้องนานแล้วโอ้โหไปปล่อยไว้ได้ยังไงเนี่ย กำลังเสริมน้อยจัดๆโอเค ตายไหมพังไหมพังไหมอาการนี้ สู้เราไม่ได้เลยอะตายห่าหมดเรียบ <laughs> เรียบร้อยชนะแล้วนะครับผมพ่อมดยังไม่ทันมาเลย อือหือ อุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะแล้วก็ได้หีบด้วยอ่ะดำเนินการต่อนะผมอ่าไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะผมได้มงกุฎมงกุฎหนึ่งแล้วแต่ผมไม่ยอมนะต้องเล่นแบบ hard ด้วยไม่ได้เลยทีเดียวเอ้ยเรารู้แล้วทีนี้เราเนี่ย อัพเลยอัพจัดจัดโอเคโอเคแล้วก็อัพนี่ขุดแร่โอเค <laughs> แล้วก็ไม้เบสบอลอ่า ไม้เบสบอลแล้วก็ เอ่อคนยักษ์คนยักษ์ไม่ได้ต้องตัวใหญ่หน่อย <laughs> คนยักษ์ผมต้องตัวใหญ่ที่สุดพร้อมมาลุย ทำลายรูปปั้นศัตรูนะครับผมมาอีกหมวดหนึ่งละ <laughs> สวยสวยสวยพี่สวยจะให้อะไรกันวิให้ธนูเพิ่มอ่ะอย่างนี้ก็จำมากเลยอ่ะ <laughs> ถ้าเราไม่ใช้มันก็ยังอยู่ด้วยว่ะทุกคนดังนั้นเดี๋ยวอุ้ย มันเริ่มแบบ มีสง่าราศีขึ้นนะครับผม spearton มัน นี่เป็นระดับกลางแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวเจอระดับสุดท้ายใช่ไหมแต่ว่าเราไม่กลัวอยู่แล้วเราระดับ ระดับแข็งแกร่งสุดๆอะแข็งกร้าวอะ <laughs> เรามีคนขุดแร่ที่มีประสิทธิภาพแล้วนะผมโอเค อ่าอุ้ยไม่ไหวติงอะ อุ้ยคนขุดแร่มีประสิทธิภาพนี่ขุดเร็วมากเลย <laughs> เรียกว่าขุดเร็วมากๆเลยนะผมโอเคเริ่มจะมีตังค์นะผมอะไรมีสองตัว โอ้ยมีสามตัวเท่านั้นโอ้โถเอ้ยเราไปสร้างคนขุดแร่อยู่ไงทุกคนอ่ามีตังค์แล้วเห็นไหมจะโถเอ้ยมาเลยมาเลยพร้อมยังพร้อมยังจะลุยกันแล้วนะพูดเลย <laughs> เดี๋ยวฉันจะซัดพวกแกให้ตายเดี๋ยวขอสร้างอีกสักสองตัวก่อน เรียกว่ากูกาสุดๆร่ำรวยเงินทองโอเคนั่นไงเห็นไหมทีนี้แหละมึงตาย <laughs> มีแค่นี้สู้กูไม่ได้เราจะบอกให้เฮ้ยคนขุดแร่มันมีสี่คนเหมือนเดิมนะผมโอเคเลย เรียกว่า attack จัดจัด จะไม่ปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามมีชีวิตลอยนวลไปได้นะผมโอเคหลอยหลอยให้หมดนี่นะ <laughs> กำลังเสริมฉันก็มาเรื่อยๆแกจะทำอะไรได้ spearton ตัวเดียวโอเคไล่ล่าสังหารมันนี่นะเล่นคนขุดแร่มันก่อนเอาให้ตายให้ได้โอเคแล้วก็ defense นะผม เรียกว่าสวยโลนจะจะอุ้ยเราตายไปคนนึงว่ะโอ้โหสถานการณ์ตึงเครียด <laughs> ตายไปคนหนึ่งถือว่าสถานการณ์ตึงเครียดสุดๆอ่าเฮ้ยเรามีแค่นี้ก็พอแล้วดูจากอาการ นะนี่นักธนูเท่านั้นแหละเถอะ <laughs> เราจะสร้างอย่างอื่นแล้วนะผมนี่ ไม่ได้ว่ะคนขุดแร่ไม่พอมันน้อยเกินไปนะผมดังนั้นเงินทองนี่มันจะช้ามากๆเราจะต้องสร้างอภิมหากองทัพที่แสนจะยิ่งใหญ่นะผมมันมีมือธนูด้วยว่ะโอ้มีมีธนูติดขี้ด้วย <laughs> เรียกว่าติดขี้จะจัดโอเคมาเดี๋ยวรออ่าพ่อมดก่อน พ่อมดสองตัวนะผมแล้วก็อ่าสร้างคนยักษ์สักสองคนนะน่าจะประมาณนั้นนะผมเฮ้ยหรือกองทัพคนยักษ์ลุมกระหน่ำตีเลยดีกว่ามั้งเออผมว่าก็ก็สวยอยู่นะนะกองทัพคนยักษ์นะเอาไหม อืมตัดสินใจยากจริง <laughs> อ่าพ่อมดก่อนละกันอ่าแล้วก็เลย attack ต้องมาให้มันหยุดพักหายใจ ดังนั้นเราก็เลยต้องบวกมันจัดมันให้ตึงเอาให้เต็มเอาให้เต็มกราฟโอเคไอ้นักธนูนั่นไล่มันให้ทันจัดการมันให้ได้โอ้โหสอยหลอยให้หมดโอเคแล้วก็วิ่งหนีนะผม defense ทันที <laughs> เราต้องมีคนตายมั้งว่าตายไหมไม่ตายนะผมเอื้อตายไปคนหนึ่งโอเคมีพ่อมดมาอีกคนหนึ่งนะผม <laughs> ฉันจะใช้กองกำลังพ่อมดในหลัในการจัดการกับพวกแกอุ้ยแร่ทองน้อยมากเลยอะขุดไปแป๊บเดียวจะหมดแล้ว <laughs> สงสัยต้องข้ามไปขุดฝั่งนู้นละอ่า เอาได้ attack attack จะจัดพ่อมดยังเสกไม่ครบเลยบอกมึง attack อีกแหละมึงจะ add ไปไหนเนี่ย อย่างงี้มึง add friend กูเลยได้ไหมนี่นะเอาแซ่มือโอ้โหธนูไม่ทันได้ยิงเลยนะผมไล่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 คนขุดแร่ต้องได้สักคนหนึ่งโอเคไล่ไล่ให้สุดจัดให้สุดจัดให้ตึงไม่ตายว่ะโอเค อ่ารูปปั้นมันจะพังแล้วนะ <laughs> เอื้อเอายิงโดนกีกี้เอื้อโดน โดนกองกำลังหลักเราบ้าที่สุดเลยทีเดียวอ่าเซก่อนคนยักษ์ต้องมาแล้วนะอาการนี้เดี๋ยวไม่ได้โชว์ไงเดี๋ยวไม่ได้โชว์ skin สุดเท่ที่เราอุตส่าห์สรรสร้างขึ้นมานะผมอ่าบวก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 พ่อมด อย่าเพิ่งไปสนใจพ่อมดไม่ได้ เรานี่มันใส่บวกตัวจริงนี่มันเด็กช่างทั้งนั้นน่ะ <laughs> นี่จ้างเด็กช่างมามาเป็นกองทัพของเราทั้งนั้น เรียกว่าไม่มีโรงเรียนมัธยมมีแต่เด็กช่างทั้งนั้นเลยทีเดียวอ่าเอ้ยอย่าไปตีบ้านมันดิอ๋อตายไปหนึ่งเอื้อตายไปสอง <laughs> เรียกว่าตายจัดจัดตายไหมเอื้อโดนกีกี้ไม่เป็นไรช่างมันกีกี้เอาแล้วโอ้ยโคตรเท่ เห็นหมวกแล้วโคตรเท่ต้องเอาอีกสักตัวหนึ่งไม่ได้ปะ <laughs> คนเรามันต้องมีเยอะซะหน่อยโอเคอุ้ยมีนักธนูด้วย จิตใจอุ้ยยืนข้างหน้าเลยอะนี่มันพร้อมประจันบานชัดๆเลยทีเดียวแจ๋วแจ่มสุดๆเดี๋ยวผมจะสร้างคนยักษ์สักสี่ตัวนะเพราะว่าความสนุกมันเริ่มเกิดแล้วไง <laughs> เรียกว่าความสนุกมันเริ่มเกิดแล้วไงเดี๋ยวจะสร้างสักสี่ตัวนะผมคนยักษ์นะผมโอเค <laughs> เสร็จแน่ยังไงแกก็เอาชนะฉันไม่ได้เลย อ่าคนยักษ์อีกคนเพิ่งจะมานะผม <laughs> เรียกว่าช้ามาก แต่ไม่ต้องกลัว เราจะบวกเพราะเรามีลูกพี่ใหญ่แล้วหลงอามาเลยนะครับผมเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยโอ้ยมันไม่ยิงคนยักษ์ด้วยอ่ะอย่างนี้ก็สวยดิบึ้มเนี่ยกระเด็นกระดอนบึ้มอีกเทเลือดเราเพิ่มนี่นะเอาเซระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าสวยโลนจัดจัดเออพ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 อ defense ก่อน defense ก่อน defense ก่อนอุ้ยโดนยิงตามตูดด้วยคนยักษ์กูเอื้อโดนยิงเอื้อ ตายเอื้ออุ้ยดูพ่อมดโดนด้วยอ่ะ ไปทำอะไรให้มึงโกรธแค้นเนี่ยมึงยิงพ่อมดกูทำไมเนี่ย <laughs> โอเคมันบอกว่าอุ้ยนักธนูเพียบเลยเป็นเด่นคนยักษ์ชิบหายแล้วมีประเด็นมีประเด็นอย่างเงี้ยต้องจัดกันไปอีกสักตัวหนึ่งไม่ได้ กองกำลังนี้ต้องเป็นกองกำลังคนยักษ์เท่านั้น เราจะถล่มมันด้วยทุกอย่างที่เรามีเราบอกแล้ว <laughs> อ่าเอาแด้ มีนักธนูเยอะมากเลยอ่ะมีสามคนแล้วนะครับผมอ่าบวกไหมเราต้องบวกว่ะเราต้องบวกว่ะ attack ซะหน่อยนะผมอ่ามันอยู่สงบใจไม่ได้จริงๆว่ะนะอาการนี้ <laughs> อุ้ยมันเดินช้ามากเลยคนยักษ์แล้วก็เป็นอุปสรรคอ่าอ่าอ่านักดาบด้วยนะผมเห็นไหม ดูดิมันสอนจัดๆอ่ะแต่ว่ามันต้องบึ้มกันแล้วอะไรกล้าฟันฟันคนยักษ์ได้ยังไงนี่แน่กล้าฟันคนยักษ์ฉันใช่ไหมตายอย่างเงี้ยนี่นะนี่นะกระเด็นกระดอนหมดเลยนะผมหูไล่ล่าจัดๆเรียกว่าไล่สุดๆฟันใครไม่โดนเลยสักคนแล้วก็ออก <laughs> เรียกว่าตายกันหมดเลยทีเดียวอ่าต้องมีอ่าอุ้ยอุ้ยเอ้ยตายหมดแล้วเอ้ยโอเคอุ้ยฝั่งมันเริ่มมีกองกำลังว่ะเราไปเล่นตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> เรียกว่าฝั่งนู้นเริ่มมีกองกำลังว่ะ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมจะต้องอ่าสร้าง spear ตันไหมผมว่าต้องมี spear ตันนะถ้าไม่มี spear ตันนี่ นะจริงๆล้มมันได้ตรงไปต้องนานแล้วว่ะ <laughs> แต่ว่าความสนุกของเรามันเริ่มต้นขึ้นแล้วไงดังนั้นเราต้องสนุกไปกับมันก่อนนะผมโอเค อ่าสร้างไว้สร้างกีกี้ไว้เป็นกองกำลังแทนนักดาบนะผมโอเคต้องมี spear ตันด้วยว่ะเดี๋ยวไม่เท่พูดเลยนะอ่าเรามีพ่อมดสามตัวผมว่ายังน้อยเกินไปนะต้องมีเอ้ยมีสี่ตัวแล้วยังไงกำลังสร้างอยู่นะผมต้องมี spear ตันด้วยไว้ดันนะผมโอเคไว้กันธนูกันธนู แค่นี้เราก็สวยโลนแล้วนะครับผมมา <laughs> เดี๋ยวเราจะบดขยี้ฝั่งนู้นแล้วนะครับผมอ่าขอสร้าง spear ตันสักอ่าสี่ละห้าตัวก็แล้วกันไม่ต้องเยอะเท่าไหร่โอเค <laughs> แล้วเราจะขยี้แล้วเจ้าจะรู้ว่าจุดจบเป็นเช่นไรนะผมแม่งเท่มากเลย เรียกว่าเกาะโซนี่เกาะแวมไพร์นี่มันเท่จะจัดเลยทีเดียว ทองก็จะหมดแล้วเฮ้ยเดินไปขุดฝั่งนู้นแล้วอะ ทีนี้ ตัวก่อชนวนเหตุ <laughs> นี่มันตัวก่อชนวนเหตุชัดๆเลยเนี่ยเอาแล้วไงโอ้ย มันก็ เป็นประเด็นในการที่เราจะใช้ทำสงครามไงโอเค ฆ่าแบบนักธุรกิจของเราได้ไง นี่ไงเพราะว่านักธุรกิจเราตายนะผมดังนั้นเราก็เลยเกิดชนวนเหตุแห่งความขัดแย้งนะผมแห่งความว่าเออเราจะต้องอืมแก้แค้นนะผมโอเคมันก็มีส่วนนะมา ตัวสุดท้ายแล้วนะผมสำหรับ spearton พระเอกของเรานะผมโอเคไปเลยโอ้โหกองกำลังผสมผสานนะผม <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยพระอาทิตย์ที่เป็นสีดำก็จะกลายเป็นศึกแดงเดือดที่เริ่มต้นขึ้นมาโอ้โหโดนยิงร้องโอ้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 แต่ไม่เป็นไรนะผม ก็สุดท้ายเราก็คงต้องมีนักธนูซะหน่อยเอ้ยสร้างไม่ได้แล้วเต็มห้าสิบ <laughs> สร้างไม่อุ้ยกระเด็นไปไกลเลยอะ โอ้โหแต่ผมไม่สนแล้วใดๆทั้งนั้นนะผม เรียกว่าบวกไม่แน่บ้านมึงพังซะ <laughs> บ้านมึงพังซะมึงยิงธนูกูไม่ตายหรอกเลือดกูเพิ่มจัดจัด มาเลยอ่า defense ก่อน defense ก่อน defense ก่อนอุ้ยฝั่งนู้นเยอะมากเราต้อง defense ก่อนนะนักธนูเยอะมากนะผมโอเคมา attack นี่นะเรียกว่าซัดตรงนี้เลยขอเน้นๆขอเนื้อเนื้อโอเค คนยักษ์เราต้องมีตายมั้งวะเฮ้ยมันมีคนทะลวงแนวหลังเราด้วยเหรอไม่ธรรมดานะผมโอเคทะลวงแนวหลังเหรอ <laughs> กล้ามาทะลวงแนวหลังได้ยังไงต้องมีนักธนูนะผมเป็นพระเอกสักตัวหนึ่งโอเค อ่ะวิ่งมาทันไหมนักธนูเอื้อคนยักษ์ผมจะล้มไหมเนี่ยไม่ล้มนะผมโอเคไรตีจัดจัดตีแน่กล้าทะลวงแนวหลังฉันอย่างนั้นเหรอเอ้ยโอ้โห จะใช้สายฟ้าซะหน่อยไม่ทันแล้วว่าทุกคน <laughs> มันไม่ทันจริงๆว่ะโอเคชนะไปแล้วนะผมเอ่อไม่ drop อะไรเลยอ่ะ คือเราก็รู้ได้อย่างหนึ่งนะผมสำหรับใครที่อยากได้ item นะผมเอ้ยมงกุฎมันเปลี่ยนว่าโอเค คนขุดแร่สำคัญนะผมเอาคนขุดแร่ก่อน โอเคแล้วก็นักดาบนะผม อย่างอื่นช่างมันไปก่อน <laughs> แล้วก็อ่าผมว่าอืม ต้องเล่นแผนใหม่ไหมอ่าเอาเป็นนักธนูแล้วกันนะผมจะอัพนักธนูแล้วกันได้แค่สองเองว่ะโอเคไปพร้อม ก็คือสำหรับใครอยากได้ item นะก็มาเล่นในนี้ได้นะผมมันก็จะแจก item นะผมเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันแจก item อีกแล้วเจ้าแจมสุดๆไม่ต้องไปซื้อ <laughs> โอเคแล้วเราก็พอสู้ได้อยู่แล้วนะ ซื้อนักดาบก่อนนะผมเพราะว่าจำได้มันมี spearton ตัวแรกแน่นอนนะผมก็อันนี้ยากสุดแล้วใช่ไหมมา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  ยากที่สุดเลยมา เรียกว่ายากที่สุดมาได้เลยนะผมนี่ยังไงคนขุดแร่เราต้องแข็งแกร่งว่ะนะทุกคน ใครจะไปอัพอะไรไม่รู้นะผมแต่ผมอัพคนขุดแร่ก่อนเพราะว่าผมว่าสำคัญมากเลย ฝั่งนั้นมีสี่ตัวนะผมเรามีสองตัวเราจะขุดได้ช้าฝ่านะผม ดังนั้นเราต้องมีสี่ตัวเหมือนกันนะผมแต่ต้องสร้างนักดาบมายันก่อนถ้าเมื่อไหร่ที่มันเห็นกองทัพเราอ่อนแอมันจะบุกทันทีนะผมดังนั้นก็เลยต้องมีนักดาบไว้ยืนพื้นก่อนนะผมเพราะนักดาบถูกไงเรื่องมันมีแค่นี้นะ <laughs> โอเคก็เป็นสูตรหนึ่งนะผมสร้าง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 อ่ามีสามตัวแล้วว่ะ อะไรมันจะแจ๋วขนาดนี้ไม่ธรรมดานะผมอ่ามันมี skill เผาแต่ว่าเรามี skill ดูดเลือดนะดังนั้นก็พอสูสีอยู่ แต่ว่า spearton มันรู้สึกว่าเป็น skill คนป่านี่แหละมันมีจุดอ่อนตรงนี้นะผม skill คนป่านี่รู้สึกว่ามันจะ damage มันแรงว่ะแต่ว่าอ่ามันไม่เผาผ่านอะไรว่ะ นี่แหละคือจุดอ่อนใหญ่ของมันนะผมนั่น <laughs> แกไม่มีคนยักษ์แกไม่มีพ่อมดอะไรมันก็ง่ายบอก attack เลยแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับการที่จะทะลวง ฉันจะจบให้เร็วที่สุดเต็มตัวเต็มใจตายได้แล้ว สมรภูมิมันบ้าคลั่งฉันก็ผ่านมาแล้วไอ้เรื่องแค่นี้เลยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฟันคนขุดแร่มันนี่นะ กระโดดฟันกระโดดจ้วงโอ้โหอย่างรุนแรงโอเคแล้วก็กลับบ้านนะครับผมนั่น <laughs> ได้เอื้อเราตายไปสองคนแต่ก็เท่านั้นเราได้คนขุดแร่มันเราก็รู้สึกประทับใจสุดๆแล้วทหารก็รออยู่ที่บ้าน เรียกว่าอะไรจะดีขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วอ่าบวกไม่ให้พัก <laughs> เรียกว่าบวกแบบไม่ให้พักบวกแบบเด็กช่างแถวบ้านเราตายซะอย่าอยู่เลย เรียกว่าไม่มีการทำการทำงานอะไร เรียกว่างานการเป็นไม่ได้ทำ กระซวกมันเอาให้ตายนี่นะนี่นะกระซวกแบบจังๆแล้วก็กลับนะผม defense อย่างจัดๆโอเค แล้วก็กลับไปหาพรรคพวกที่บ้านดูซิว่าจะรอดกลับไปครบไหมไม่ครบนะผมตายไปคนหนึ่งได้ไงตายนอนง่ายอยู่นะอุ้ยที่บ้านมีหลอเต็มเลยอ่ะโอ้โหนี่มันแจ๋วแจ่มสุดๆแค่คนขุดแร่สี่คนก็พอแล้วนะสำหรับการสร้างกองทัพนักดาบอันแสนสุดน่าสะพรึงกลัวนะผม <laughs> เรียกง่ายๆว่าน่าสะพรึงกลัวจัดๆแต่ว่าต้องมี skill นี้นะผม เพราะว่า skill นี้จะอึดตายยากหน่อยนะผมนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วมันอึดตายยาก skill นี้ไล่ล่าสังหารไม่นะฟันคนขุดแร่อย่างจังแล้วก็วิ่งหนีนะผม <laughs> แกเอาเงินไปซื้อคนขุดแร่จนหมดแหละวันเนี้ยเรียกว่าไม่ได้สร้างอะไรอย่างแน่นอนโอเค รอให้เราเยอะก่อนนะผมมีสักสี่ห้าสิบตัวเดี๋ยวผมก็จะทำการทะลวงมาแล้วนะเรียกว่าไม่ให้มันพักได้ผ่อนเลยทีเดียวอ่าลุย attack อย่างเดียว <laughs> มาเลยตอนนี้มีสามสิบสามคนยังน้อยเกินไปนะอย่างน้อยๆต้องมีสักสี่สิบคนนะผมลุย ตามคนขุดแร่ไม่ทันแน่อาการนี้ทันไหม อุ้ยไม่ทันฟันบ้านซะงั้นล่ะชิบหายแล้ว <laughs> นี่เอื้อตายไปตัวหนึ่งนะผมแต่ก็ไม่เท่าไหร่โอเค เรียกว่ากองกำลังฉาบฉวยนะผม เรานี่มันแบบยุทธการโจรโจรดีๆนี่เองเรียกว่าโจรปล้นบ้านจะจัดอ่าอุ้ยเหลือทหารคนเดียวเองอย่างเงี้ยต้องโดนปลดประจำการแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลดประจำการมันนะผม <laughs> เรียกตัวว่าต้องมีการปลดประจำการกันเกิดขึ้นนะผมสงสารสงสารเชื่อดิกลับบ้านกลับเมืองไปเถอะโอเค บุกทะลวงเข้าไป ดูซิว่าจะชนะได้ไหมมาทะลวงเข้าไป ฟันเข้าไปฟันบ้านจะจัดเข้าไปน่าจะพอแล้วนะผมสำหรับ การต่อสู้อันดุเดือดครั้งนี้นี่นะเอาเซ <laughs> มาเลยฉันจะฆ่าฟันพวกแกให้หมดไม่สนใดๆทั้งนั้นบ้านแกต้องพังนี่นะ โอ้โห พังแบบไม่คาดคิดนะผมโอ้จบเร็วจัดๆ <laughs> อุ้ยได้กล่องแล้วอ่ะเจ๋วจำสุดๆแทนเป็นมงกุฎใหญ่นะผมโอ้ เจ๋วจำสุดๆโอเค อ่ะเราก็ได้ไอ้นี่มานะผมอ่าร้านค้าอยู่ไหนวะ โอเคได้หีบนะผมผมตั้งใจเปิดหีบจะจัดเลยทีเดียวมันไม่ได้ว่ะมันต้องเปิดกันซะหน่อยวะเนอะจัดตึงกันไปอ่ากดผิด <laughs> ทุกคนผมกดผิดอ่ะเปิด แทนทำทำทำ ทำเอ้ยมีแล้วทั้งนั้นเลยบ้าบอที่สุด <laughs> โอเคแต่ผมก็ได้เพชรมานะผมอ่ะก็ยังไงวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วแล้วก็เล่นเมามันไปแล้วว่าเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสู้ประจำสัปดาห์ก็มันดีเหมือนกันนะผมแล้วก็มีสาม stage เลยอ่าสัปอ่าสัปดาห์ละสาม stage สาม stage มีสี่สัปดาห์ใช่ไหมมันก็เลยมีสี่อ่าสี่ร้อยเท่าไหร่ของมันมั่งก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะพอจริงๆแล้วนะครับผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วเฟ้ย